อันยองค่ะ พบกับ PLOYLAND FUNNY เช่นเคยนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้พลอยจะมาทำคลิปว่า วันนี้เป็นวันที่ 3 แล้วมันตรงกับ EP 3 ด้วย วันนี้พลอยจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ พลอยรู้จัก 6 คนที่เป็นศิลปินหรือเป็นไอดอลของพลอยนี่เองนะคะ อยากจะรู้ว่าเป็นใครเรามารับชมกันต่อได้เลยค่ะ มา ก็คนแรกนะคะก็คือพี่โบกัสจารุวัฒน์หรือจารุวัฒน์น้อยว่าอายุ 27 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของเพลงผู้สอนนักเรียนมขวัญใจเบเกอร์ และฮักโซมัส ซึ่งพลอยก็ได้รู้จักกับพี่โบกัสในเพลงขวัญใจเบเกอร์ด้วยค่ะ และก็เป็นไอดอลของพลอยคนแรกด้วยค่ะ คนต่อไปนะคะก็คือพี่อาร์มกัมปนาทหรือกัมปนาทศรีบุญเรืองอายุ 21 ปี ซึ่งเป็นคู่จิ้นกับพี่โบกัสที่ดังในกระแสตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ทอดรู้ไหม กับเพลงรักคนมีสองคนทีมผัวและก็ทีมชู้นะคะ ซึ่งพลอยก็ได้รู้จักกับ พี่อาร์มคือในไลฟ์สดของพี่โบกัสเช่นกันค่ะ ก็คนต่อไปนะคะก็คือพี่นาคหรือกัมปนาทใจคงอายุ 21 ปีเช่นกัน พลอยรู้จักกับพี่นาค ใน ไลฟ์ของมวยซูมิวสิก ที่ ไลฟ์เป็น 2กัมปนาทโดยที่มีพี่อาร์มและพี่นาคที่จะมีชื่อกัมปนาทเหมือนกัน ซึ่งพลอยก็เข้ามาดูได้แป๊บเดียวอะค่ะ แล้วก็ พลอยได้รู้จักกับพี่นาคอีกทีหนึ่งคือเพลงเจ็บซ้ำฟ้าซึ่งพี่อาร์มได้ cover ต้นฉบับของเน็กนฤพลด้วยค่ะ และ ไหนๆก็พูด ค่ายมวยซุ้มทั้ง3คนแล้วนะคะ ก็จะต่อไปก็คือ ในค่ายพอดีมั่วสตูดิโออีก2หนุ่มนะคะ ก็คือ พี่วงชนะการหรือ ชนะวง ดอกรังอายุ 26 ปี ซึ่งเป็นเจ้าของเพลง โปงลางที่กำลังร้อนหูตอนนี้เลยนะคะ ก็ดังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ร้องกับ พี่ลูกเต้าศักดิ์นรินทร์หรือศักดิ์นรินทร์แม้วจากอายุ 25 ปี ซึ่งก็รู้จักกับ พี่ๆทั้งสองคนในเพลงโปงลางแล้วก็นะจ๊ะแม่มสีแล้วก็ รู้จักในไลฟ์ของพี่โบกัสอีกทีหนึ่งเช่นกันค่ะ แล้วก็อีกคนนึงซึ่งไม่ใช่คนอีสาน ซึ่งเป็นไอดอลแต่ไม่ใช่ศิลปิน และเขาเป็นคนใต้ที่คลั่งไคล้ ใน K-POP ด้วยค่ะ ก็คือ พี่อัด หรืออัดออนยูหรือ พดุขออภัยค่ะ อัธพงษ์พดุงกุลอายุ 24 ปี ซึ่งพลอยก็ได้รู้จักกับ พี่อัดก็ในแอป VB ละค่ะ ก็ พูดมาหมดก็พูดจากใจก็ ถ้าพลอยพูดผิดอะไรไปก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ อยากจะฝากบอกพี่ๆทั้ง6คนว่า คือถ้าพลอย ขออภัยค่ะถึงพลอยจะไม่ดัง แต่พลอยจะทำให้พี่ดังให้ดีที่สุดค่ะ ซึ่งพลอยก็เคยพูดประโยคนึงว่า ถึงพลอยจะไม่ดังเราก็ทำให้เขาดังก่อน ถึงเราจะค่อยดังด้วยน้ำมือของตัวเองก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่อง PLOYLAND FUNNY ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ พลอยแลนด์ต้องไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ